สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ พามาชมวันนี้ก็มาที่นอกเมืองก็มีงานนะคะ ไอ้ตรงนี้เขาก็พาเด็กมาเล่นเด้อจ้าพี่น้องจ้าอยู่ริมทะเล วันนี้เขาก็จะมีงาน โชว์ปลาเนาะแต่ปลาก็ยังไม่เห็นนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือว่าค่ำๆก็หรือเปล่าไม่รู้นะ ยายก็มา พาชมบรรยากาศนะคะ ทุกท่านค่ะ พาชมบรรยากาศ ขออนุญาตปิดเตียงเด้อพี่น้องจ้า อันนี้ก็อยู่ริม ริมริมข้างทะเลนะคะ ทุกท่านค่ะ อยู่ริมริมข้างทะเลพาชมนะคะ พาชมวิวทิวทัศน์ อยู่ริมข้างทะเล เพราะว่า อ่ามีเสียงเพลงเสียงโอ้จุปาถะไหนจะเสียงรถเสียงอะไรเสียงลม ก็ยายก็ต้องปิดเสียง ตอนนี้ก็ พาชมบรรยากาศนะคะ พาชมบรรยากาศ จะให้ฟังเสียงสดๆก็ลมมันก็แรง เนี่ยก็บรรยากาศของ คนเที่ยวนะคะ คนเที่ยว พาลูกพาหลานมาเที่ยวเด้อจ้าพี่น้องจ้า เขาพาลูกพาหลานมาเที่ยว พาลูกพาหลานมาเที่ยวก็เจียวจ้าวเจียวจ้าว ถ้าเกิดว่า เราเปิดเสียงก็ จะมีเสียงเพลงเสียงพูดเสียงหลายๆอย่างเข้าเนาะ ชมบรรยากาศเอาด้วยจ้ะ ต่างประเทศเขาเป็นอยู่ยังไงความสนุกก็มีเหมือนบ้านเราแหละ คนที่บ้านเขาเขาก็ฟังบ้านเขาเนาะ ตรงนี้ก็ อ่าเรือนะคะ เรือหาปลา เขาก็มีเรือให้ขึ้นนะพี่น้องจ๋ายายไม่ได้ขึ้นเด้อเพราะว่า ตาไม่ได้มาด้วย ตาแกนั่งอยู่ยายก็เดินถ่ายเพราะแกขี้เกียจเดิน แกขี้เกียจเดิน อ่าที่ ในเมืองก็มีด้วยจ้ะอันนี้ตรงนี้เขตนี้ก็คือโซริชบโซริชบนะคะ เขตโซริชบเขตนอกเมืองยายมานอนอยู่นอกเมือง ก็เลยพาชมนอกเมืองนะคะ เพราะว่าเป็นวันประมง บ้านเราก็วันประมง ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็เรือนะคะเรือเขา รอช่วยอ่าเพราะว่าเด็กเขาก็ จะขึ้นลง ตรงไอ้ข้างๆตรงนี้นะคะเขารอดูว่า อ่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมเขาก็รอดูรอช่วย รอช่วยเห็นเด็กไหมคะนะ เด็กเขาจะตายลงตรงนั้น ตายลง เขาก็มีเสื้อชูชีพนะคะเสื้อชูชีพนะ <laughs> พอเด็กลงได้มันก็ปีนขึ้นไป เด็กก็ประมาณสิบขวบนะคะสิบขวบเห็นไหมพ่อแม่เขาก็อยู่ดูอยู่ตรงนั้น เรือเขาก็รอ รอดูว่าเออจะเป็นอะไรไหม เพราะว่าเขาก็จะฝึกให้เด็ก เก่งเนาะ เด็กเก่ง ในการ ที่แบบว่าไม่กลัวนี่เรือ เรือนี้นะคะ เรือเรือหาปลาเด้อพี่น้องจ้าเนี่ยเรือหาปลา ลำนี้เขาให้ขึ้นเด้อแต่ยายไม่ได้ขึ้นไปเนี่ยหลายหลายคนเขาขึ้นไปนั่นน่ะ จะมีเรือใหญ่กว่านี้ที่แบบว่าในเมืองอ่ะ เขาจะ ให้ขึ้นไปเนาะไปชมว่าใน เรืออยู่ยังไง ในเรืออยู่ยังไงเขาก็มีที่นอนเนาะพวกที่เขาไป หาปลาเขาก็มีที่นอนเขาไปทีก็ไปเป็น สองอาทิตย์ถึงจะกลับมาเนาะอันนี้ก็เรือนะคะ อ่านี่ก็เรือเป็นเรือส่วนตัวเนาะเรือเล็กๆเรือจับปลา เหมือนบ้านเราแหละ แต่ที่นี่มันหนาว ปลาแถวนี้ก็ราคาก็ แพงสุดหรูนะคะคุณ เพื่อนๆจ้า ปลาเขาก็มีชื่ออยู่บริษัท ขายปลาทั้งนั้นเลยอยู่ริมทะเลเนี่ย คนไทยอยู่เยอะเด้อในเขตเนี้ยคนไทยเขาอยู่เยอะเขาทำงานบริษัทปลา มีบริษัทปลาอยู่นะคะ เขาก็มาทำงานอยู่กับโรงปลานะคะ บางคนเขาก็ เอาญาติพี่น้องเขามาตั้งแต่สมัย นานแล้วอืมแต่เขามาอยู่นานแล้วเนาะสามสิบกว่าปีเขาก็เอา พี่ๆน้องๆเขามาอยู่ตั้งแต่สมัยที่แบบว่าประเทศไอซ์แลนด์ยัง อ่าเปิดเปิดให้ คนมาทำงานเนาะ ตอนช่วงนี้ก็ใครจะเข้ามาก็ต้องมี แฟน ต้องมีแฟนนะคะ ถึงจะเข้ามาอยู่ได้ อันนี้ก็ ข้างนอกนะคะพาชมบริเวณข้างนอก ในหมู่บ้านเขา ดูเขาทำเหมือนรูปบัวนะ หินทั้งนั้นนะคะคุณพี่เอ่ยเพื่อนเพื่อนจ้า <laughs> หินนะคะหิน เขาทำเหมือนกลีบบัวเลยยายก็ อ่ามาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะเดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปที่ อ่า จอดรถนอนนะคะ เราจะเดินกลับไปที่จอดรถนอนนะคะเพื่อนๆจ้า นี่ เดินทางเข้าไป กลับแล้ว เที่ยวนิดนึงก็เดินกลับ เดินกลับนะคะตาเดินไปก่อนแหละตา ตาเดินก่อนเร็ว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 ยายก็เดินตามหลัง ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ รับชมแล้วก็ติดตามยายนะคะ ก็เป็นบรรยากาศเนาะพาชมบรรยากาศนอกเมือง ดู บ้านแถวนี้มันก็เป็นเหมือนกับห้องแถวเนาะ เป็นเหมือนห้องแถวเดี๋ยวยายจะพาชมนะคะเป็นเหมือนห้องแถว เนี่ย บ้านตรงนี้ก็สองหลังเขาเรียกราวราวฮูดเนาะ ราวฮูด บ้านไอ้ บ้านมีสองหลังอีกหลังหนึ่งก็ มี โรงรถข้างใน อันหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็มีโรงรถอีกอันหนึ่ง เพราะว่าเขามีโรงรถไว้เวลาหน้าหิมะลงเขาก็เอารถเข้าไปอยู่ข้างในนะคะ ตรงนี้ก็ทาง ที่ว่าเดินจะกลับไปที่ รถที่ยายไอ้นั่นนะคะ ที่ยายนอนนะคะเพื่อนๆจะพาชม พาชมบรรยากาศ พาชมบรรยากาศ นี่เห็นไหมคะทุกท่านคะเห็นไหม ทุกสถานที่ก็จะมีอ่า อันนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหม มีดอกไม้ดอกลูปีน่าจ้ะดอกลูปีน่า ดอกลูปีน่า ดอกรูปีนะ ยายก็จะวนให้ดูนะคะ ยายก็จะวนให้ดู อย่าที่เห็นอยู่นี่ก็ เป็นโบสถ์นะคะทุกท่านคะนี่ก็คือรถนอนนะคะ รถนอน ตรงที่ยายมานอนนะคะ พาชม รถเยอะมาก รถเยอะมากนะคะ ยายก็ยืนอยู่ข้างบนนะคะเนี่ยถ่ายยายไม่ได้เดินถ้าเดินเนี่ยเป็นหมู่บ้านเลยนะเนี่ย <laughs> หมู่บ้านรถนอนเลย เป็นบริเวณเนี่ยกว้างมาก กว้างมากนะคะ นะ ตรงนั้นก็มีสระน้ำเด้อตรงนี้สะดวกดีสะดวกก็มีสระน้ำให้เล่นน้ำอยู่ แก่ๆยังยายก็ไปเล่นฟรีเด้อยายมาก็ยายได้เล่นฟรีเพราะยายแก่แล้ว อายุหกสิบกว่าเขาก็ให้เล่นฟรีได้ ขอบคุณนะคะขอบคุณ ทุกๆท่านที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยค่ะ บ๊ายบาย